ห้าสี่สามสองอ่ะล่าสุดหนูไปขึ้นคอนเสิร์ตมาพี่เป๊กออฟไอเป็นไงบ้างครับลูก
ครับ ดีใจมากๆเลยครับ
เออ
แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ รู้สึกขอบคุณพี่ไอซ์มากๆเลยครับ ที่เลือกนุนิวไปเป็น guest ในเอ่อ Peck of Ice คอนเสิร์ต
เออ
วันนั้นบอกเลยว่าโชว์เสียงพลังแบบ
สุดยอดมาก
ยอดเวอร์
อยู่บนนั้นตื่นเต้นเหมือนกันครับตื่นเต้นมากๆเลย
เออ
เพราะว่าแบบแฟนๆเพลงของพี่เป๊กออฟไอซ์ก็เรียกได้ว่าหูถูกเคลือบมาด้วยทองคำตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เออ ใช
แล้วเราก็เป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งร้องเพลงไม่นานด้วย
่ อืม
เราก็แอบกังวลนิดหน่อยเหมือนกันครับ แต่ว่าแฟนๆพี่เป๊กออฟไอซ์น่ารักมากๆเลย
เออ เออแต่หลายคนชื่นชมหนูเหมือนกันว่าเออสามารถที่จะไปแบบอยู่บนเวทีของพี่เป๊กออฟไอได้เลยนะเอาอยู่
อยู่ได้ใช่ไหมครับ
เออเอาอยู่หนู
ยิ่งใหญ่มาก
เออ
ก็ทำทำเต็มที่แล้วครับ
เออที่จริงเราเราได้อะไรไหมพอไปร่วมคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้ของพี่โอ๊ตและพี่ไอ
ได้อะไรโอ้ได้อะไรเยอะมากๆเลยครับ
ครับ
ด้วยคอนเสิร์ตนี้ก็มีทั้งพี่ป๊อปปองกูลพี่โอ๊ตปราโมทย์แล้วก็มีมิลลิด้วย แล้วก็มีเอ่อวง New Country ด้วยครับที่ไปแบบไปเป็น guest ของคอนเสิร์ตครั้งนี้รู้สึกว่าเราได้เจอกับศิลปินแนวหน้าของประเทศไทยเยอะมากๆเลยพี่เป๊กออฟไอซ์ด้วยครับเราเพราะเราก็เป็นศิลปินหน้าใหม่เนาะเราก็อยากจะ ซึมซับอะไรจากศิลปิน แนวหน้าของประเทศไทยบ้าง ซึ่งวันนั้นได้ซึมซับมาเยอะเลยครับ เหมือน ทั้งวิธีการ ร้องวิธีการไฮป์คนเวลาอยู่คุยคุยกับคุยกับแฟนๆอย่างเงี้ยครับ เราได้อะไรมาเยอะเหมือนกัน
วันนั้นก็มีคนแซวพี่ซีเป็นไงคะ
พี่ซี
ใช่พี่ไอซ์แบบ
อ่าเป็น
ก็ตกใจอยู่ครับว่าพี่ไอซ์แซวอ่ะก็แต่ก็น่ารักดีครับผมแล้วผมก็ชูมืออย่างนี้
เออ
ไม่เห็น
เออ
ไม่มีใครเห็น
ไม่เห็น
ใช่ ตอนนั้นทำงานอยู่ลานค้าพารากอนกันครับรีบไปดูมากกลัวแบบว่าไม่ทันดูหนูก็รีบขึ้นมาดูเพราะว่าอยากดูเปลไอด้วยครับผมเพราะว่าเขาเป็นตำนานจริงอย่างที่หนูได้ขึ้นเวทีอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากเพราะว่าเป็นศิลปินแนวหน้าของเมืองไทยแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าแต่ละคนดีคนแล้วก็เสียงและเพลงที่แบบน่ารักด้วยก็ยินดีกับหนูมากด้วยที่ได้มาเป็น guest
หนูเก่งไหมเฮียในแบบสไตล์เรา
หนูว่าหนูบอกว่าหนูตื่นเต้นมากเป็นคนที่ตื่นเต้นมากก็ถูกแล้วเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นอะถูกแล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก ครับผม
พอพี่ซีเห็นว่านุนิวร้องเพลงวินาทีแรกเป็นไงบ้างคะ เห็นพี่นุนิวร้องเพลงวินาทีแรกตอน
วินาทีแรกรู้สึกยังไงใช่ครับ
วินาทีแรก วินาทีแรกผมมาแต่ไม่ทันรักแท้ได้ยินเสียงข้างนอกมาหนูขึ้นแล้วหนูขึ้นแล้วสับขาเลยนะอันนั้นแหละคือวินาทีแรก
อ้าว อ๋อเหรอ
วินาทีแรกคือสับขา
อ๋อ
แล้วรีบแล้วเรียกไปเปลี่ยนชุด
วิ่ง รีบไปเลย โอ้
แต่ชอบเพลง กลับมาได้ไหมมาแต่ก่อนเพลงนั้นดังมากนั่นเป็นเพลงของพี่ไอที่พี่ไอแต่ง
กลับมาได้ไหม ใช่
นอกจากนั้นมีให้กำลังใจชอบแบบไม้
ใช่ให้กำลังใจตลอดครับผม
ด้วยครับ เออ
หวังว่าเราจะได้ไปลองบ้างแต่ไม่ไหวหรอก
ไหวสิ
ไม่ไหวจริงแต่ยินดีครับพี่ใจหนูมาก
ครับ อ่ะอย่างนี้งานคู่ของเราจะแบบมีอะไรให้เห็นไหมช่วงแบบจะปลายปีแล้วเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้ก็จะมี Survivor ครับผมตอนนี้ก็ Live ไปแล้ว Survivor
อ่า
แฟนนี่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะมี Ice Prince ครับผมเป็นโปรเจกต์ใหญ่
เป็นซีรีส์เป็นซีรีส์คู่
เสียงแหบเสียงหาย ดูเสียงหาย
ปกติไม่ค่อย ปกติไม่ค่อยพูดเสียงดังเท่าไหร่
เออ
ดูเสียงหาย
เสียงดังนิดนึงลูก
ก็ นั่นแหละครับเดี๋ยวมีซีรีส์ Survivor แล้วก็ซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับที่เล่นกับเฮียครับแล้วเดี๋ยวก็เอ่ออีกไม่นานอีกเร็วๆนี้ก็จะมี ดี เอ็ม ดี Land Concert ครับซึ่งเป็นคอนเสิร์ต
อ๋อใช่
ใหญ่ของค่ายดูมันดิครับใช่แล้วเดี๋ยวก็ส่วนเรื่องเพลงเดี๋ยวก็มีออกมาเรื่อยๆแน่นอนครับทั้งของผมแล้วก็ของเฮียด้วย
เออ อย่างอย่างคอนเสิร์ตใหญ่คู่เรามีอะไรพิเศษที่เราได้เห็นกันไหมคะ
นั่นสิแอบคิดหนักเหมือนกันเพราะว่าเราทำคอนเสิร์ตมาเยอะแล้วเล่นหลายอย่างแล้วเราก็ต้องไปหาจุดที่อยากทำอะไรเป็นพิเศษครับ
เออเนาะ
แต่รับรองว่าโอ้โหเด็กที่บ้านเยอะมากก็น่าจะมีอะไรที่แบบแตกต่างมากเราเชื่อว่าเวทีดูมีแลนด์มันจะสนุกสไตล์แบบ
อืม เออ
บ้านดูมันดิครับผมแล้วก็ production จัดเต็มอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละคนจะโชว์อะไร
เออหนูจะมีอะไรโชว์พิเศษที่เราแบบเธอไม่เคยได้เห็นอะไร
หรือเราเราไม่ร้องเพลงแล้วไหม
เราเซอร์ไพรส์เออหนูก็ทำมาหมดแล้วนะ
เราแบบ กายกรรมไหมโชว์กายกรรม
เออได้ไหวไหมลูก
ลงมาแล้วก็หนูนั่ง
เลยหรอกเฮียจะยากไปหน่อย
สอน
ดูดูแหวกแนวมาก
เออ
พิลาทิส
เลยนะ
เออ
อาจจะ คิดว่า ยังไงก็น่าจะต้องหาสักเพลงหนึ่งที่แบบอยากเพลงเนี้ยอยากจะร้องให้แฟนๆฟัง
ครับ
แล้วก็อาจจะมีได้ร้องกับคนอื่นๆในค่ายด้วย
หนูว่าเพลงนี้
เออ
โอเยโอเยโอ
แปด
เออนี่ไงได้ไหม
เย
อย่างนี้เหรอ
เออหรือจะโชว์ซิกแพคหกลูกหกแสนบาท
ผมเหรอครับ
เออก็นี่ไง
ให้ก้อนละแสนแล้วฮะ
เขาทำให้เห็นวันนั้นเลยหนูหกแสนนะ
ได้ถ้ามีก็มาแต่อยากมีเลยอยากมีเลยอย่างนี้ดีแล้ว
เอ๊ะหรือจะแปด แปดแสน
เดี๋ยว
แต่เริ่มมาแล้วไหมหนูเริ่มมาแล้วไหม
เดี๋ยวจะหล่อไปกว่าเฮีย
น่าจะไม่มีครับน่าจะแค่ศูนย์ศูนย์มีแต่ก้อนเดียว
แบบเริ่มมีแล้วไหมเป็นแบบอันนี้อะพี่ซีหนูเริ่มมีแล้วไหมภาพร่างที่ไปขึ้นคอนเสิร์ต
แต่มี มีแบบพองานก็เซ็กซี่ดี
อ๋อ
แต่ไม่ต้องมีเยอะเดี๋ยวเท่เกิน
อ๋อ
หนูน่ารักแบบนี้แหละดีแล้วไม่ต้องเท่ขนาดนั้น
เออที่จริงเราไงพอเฮียเขาจะจะเปย์ให้ลูกละแสนลูก ซิกแพคลูกละแสน
ทำไม่ได้ครับ
จริงเหรอ
ทำไม่ได้หรอกครับ
เออคือไม่สู้ไม่เอาเลย
ก็ ถ้าวันไหน ต้องการเงิน วันนั้นค่อยสู้ละกัน
อ๋อโอเคขอบคุณหนูครับขอบคุณครับ
ครับผม
เอา
เกิดขอได้หน่อย
หรือว่าเฮียเปย์หนู
ไม่บอก